สวัสดีครับ Fund Today by KTAM สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เราเน้นเรื่องเกี่ยวกับ Opinion หรือความเห็นของผู้ร่วมตลาดกันบ้างนะครับ หลังจากเปิดเกมใหม่ไปแล้ว เค ที Mining มาดูผู้ร่วมตลาดนักวิเคราะห์ Fund Manager ต่างๆ ว่าเขาคิดอย่างไรกันบ้างนะครับ และรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตลาดเป็นอย่างไรบ้าง หุ้น Big Tech สหรัฐ outperform นานหลายสัปดาห์ตามการปรับตัวลงของยิวพันธบัตร หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วในปีนี้ Morgan Stanley ออกมาเตือนระดับราคาสูงลิ่ว แต่ เจ็ดจุดสี่ เท่าของยอดขาย อันนี้ดูจาก price to sales ratio นะฮะ เอาราคาหุ้นนะราคาต่อหุ้น ราคาหุ้นเนี่ย หารด้วยเอ่อ sales ต่อหุ้นนะยอดขายหรือรายได้ต่อหุ้นเอามาหารกัน ก็ได้ เจ็ดจุดสี่ เท่า เรียกว่าซื้อซื้อหุ้นไปเนี่ยนะจ่ายตังไปเอ่อแล้วรายรายได้เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาประมาณ เจ็ด ปีกว่านะเกือบ เจ็ด ปีครึ่งเนี่ยนะถึงจะ cover ไอ้ไอ้ราคาหุ้นที่จ่ายไปนะถ้ามันไม่โตนะแต่คนก็คิดว่าถ้าจ่ายขนาดนี้ก็คิดว่ารายได้มันจะโต แต่อย่าลืมนะ อันนี้ไม่ใช่ พี อี ด้วยนะ เป็นเซลล์ เป็นเซลล์แล้วเนี่ยต้องเอาไปลบต้นทุนก่อน ถึงจะได้ออกมาเป็น earnings earning ก็ต้องดูว่าเอาไปลงทุนต่อหรือเปล่านะไม่ได้ว่าจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นด้วยนะเออแสดงว่าความคาดหวังมันสูงลิ่วอยู่ในราคานะว่าการเติบโตจะจะสูงมาก ตรงนี้เนี่ย price to sales เจ็ดจุดสี่ เท่าของหุ้นกลุ่ม ไอ ที เทียบเท่ากับช่วงฟองสบู่ ดอทคอม ปี สองพัน เลยนะครับ ขณะความสามารถสร้างกำไรของ sector นี้เริ่มจะไม่มั่นคงเสียแล้ว เพราะเผชิญแรงเสียดทานที่ไม่เคยเจอมาก่อนอาทิ ต้นทุนพุ่ง ดอลลาร์อ่อนค่า การแข่งขันทวีความรุนแรง ภาษีสูงขึ้น และกฎระเบียบเข้มงวดกว่าเดิม มันมีข้อสังเกตอย่างนี้ ไอ้ Big Tech ในสหรัฐกับในจีนเนี่ย ตอนนี้มัน divergent ใช่ไหมช่วงที่ผ่านมาเป็นเดือนๆเนี่ยมัน divergent Big Tech สหรัฐนี่ทำ new high นะ ช่วงตั้งแต่หนึ่งมิถุนาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาจนถึงเมื่อคืนเนี้ยเอ่อหุ้นกลุ่ม FANG อ่ะ กลุ่ม FANG ในสหรัฐนี่ Market Cap เพิ่มขึ้นมาเดือนประมาณเกือบเกือบเดือนครึ่งไม่ถึงดีเนี่ยนะ Market Cap รวมๆกันส่วนที่เพิ่มนะ เพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่ง trillion ประมาณหนึ่งล้านล้านดอลลาร์เลย แล้วก็ทำ new high นะแต่ว่าไอ้ช่วงเดียวกันเนี่ย เราเห็นว่า tech จีนเป็นไง โอ้โหเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงนะ ก็พูดแล้วมันชีช้ำถูกไหมเออ มันก็มีแนวคิดอยู่สองแนว ประมาณสองแนวเนี่ย บอกว่า เอ๊ะ tech จีนนี่ถูกเหลือเกิน tech สหรัฐดูสิ เออ มันราคามันก็สูงขึ้นนะทำ new high เป็นที่ต้องการ บางทฤษฎีก็บอกว่านี่ไงทิ้ง tech จีนไปโดน regulator regulation เข้มงวดขึ้นนะหวดแล้วหวดอีก เออโรยเกลือแล้ว ก็ยังเฆี่ยนต่อ โหโหดมาก นะก็อย่างนั้นเลยนี่ไงนักลงทุนไปไปหา tech สหรัฐ แต่ก็จะมีนะ ถ้าไปดูใน Twitter อะไรแบบนี้สายแบแบเขาก็จะมาบอกว่าอ้าว tech จีนนี่มันกำลังบอกอะไรอยู่หรือเปล่า ที่นักลงทุน tech สหรัฐยังไม่ตระหนัก นะก็ คอมเมนต์ของ Morgan Stanley ก็จะออกมาในแนว bear ถูกไหม ก็บอกว่า price to sale มันขนาดนี้ แต่ว่า ตอนนี้คนคิดว่า ยิวพันธบัตรมันปรับตัวลง คนก็ไปมองว่าเศรษฐกิจมันจะผ่าน peak ของการเติบโตแล้วละสิ ใช้ท่าเดิมเลยไปหา Big Tech เดี๋ยวมันจะมี earning season ด้วย อย่างไรก็ตามไอ้พวกนี้ยังไงก็โต นะแต่ Morgan Stanley เขาออกมาเตือนไง ว่าไอ้ unprecedented ไอ้ไอ้ headwind นะแรงเสียดทานที่ไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ยไอ้เนี่ยที่ไล่ไล่มาต้นทุนพุ่งดอลลาร์อ่อน การแข่งขันทวีความรุนแรงภาษีสูงกฎระเบียบเข้มงวด เดี๋ยวมันก็จะมานะและ assumption ของคนที่บอกว่าไม่รู้จะเอาอะไรก็วิ่งไปหา เจอความไม่แน่นอนเจอเศรษฐกิจ ชะลอลงก็วิ่งไปหา Big Tech ไว้ก่อนอย่างเงี้ยใช้ท่านี้มันจะยังดีอยู่หรือณระดับราคาแบบนี้ด้วยนะ เขาก็ตั้งคำถามออกมา ทีนี้ก็มีมุมมองของ เอ่อพิมโก้ เพิ่งออกมาได้เออไม่นานเท่าไหร่นะแปดกรกฎาคมสัปดาห์ที่แล้ว มุมมองของนักเศรษฐศาสตร์และนักวิเคราะห์เครดิตของพิมโก้ ชื่อว่า supply bottlenecks likely to ease by the end of the year ถ้าดูแค่หัวเรื่องเนี่ย ก็จะคิดว่าเขามาเขียนไปในแนวว่า เลิกกลัวเงินเฟ้ออะไรทำนองนี้ใช่ไหม บอกว่าเดี๋ยวไอ้ภาวะคอขวด ในฝั่งอุปทานมันจะคลี่คลาย ช่วงสิ้นปี คนก็จะคิดว่าเออถ้าอย่างนี้มันน่าจะเขียนเขาน่าจะเขียนไปในแนวว่าเดี๋ยวเงินเฟ้อจะลดลงชะลอลงใช่ไหม อ่านอ่านไปมันไม่ใช่เนาะ เขาคาดว่าเงินเฟ้อในตลาดพัฒนาแล้วจะยังคงเร่งขึ้นในอีกหลายเดือนข้างหน้า เนื่องจาก demand พุ่ง แต่ supply ยังไม่เพียงพอ ก่อนที่จะภาวะอย่างเงี้ยจะเริ่มคลี่คลายลงในช่วงปลายปี ก็ก็เหมือนกับไอ้หัวเรื่องที่เขาเขียนไว้อะก็ใช่ แต่มีเงื่อนไขนะครับนะคะเนี่ยมีสุภาพสตรีสองท่านเขียนมา ภายใต้เงื่อนไขสำคัญต้องไม่มีปัจจัยแทรกซ้อนใหม่ๆเข้ามาซ้ำเติมภาวะอุปทานชะงักงันอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เขียนเติมเองว่ามันตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนใช่ไหมล่ะ เฮ้ไอ้เงินเฟ้อนี่ ถ้าจำกันได้นะ เขาก็บอกกันว่ามันจะพีคมันพีคไปแล้วในเดือนพฤษภาแต่ตอนเนี้ยเราจะเริ่มเห็นว่านักเศรษฐศาสตร์ก็เริ่มเหมือนจะขาสั่นนะ เอ๊ะมันจะ พีคไปแล้วจริงไหม เขียนแย่ไว้หน่อยแล้วกันก่อนที่เงินเฟ้อมันจะออกมาอีกไม่กี่อึดใจ ข้างหน้าเนี่ย เอ๊ะเขียนไว้ให้ซะหน่อยแล้วกันว่าเออมันอาจจะอีกต้องอีกหลายเดือนข้างหน้านะ months ahead อะไรอย่างเงี้ย months เติม s นะ ahead คือไม่รู้ตกลงไม่รู้จริงๆว่าไอ้เงินเฟ้อนี่ตกลงมันจะ มันเหมือนกับว่าเขายอมยอมยอมรับกันแล้วว่ามันไม่ได้มันไม่ได้พีคไปแล้วอ่ะ เฟดก็เหมือนกันบอกว่า prolong เออมันยืดยาวมากขึ้นนะแล้วก็ต้องกำกับไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวสิ้นปีมันก็คลี่คลายอย่างเงี้ย เฮ้มันไอไอเรื่องอย่างเงี้ยเราเคยเจอมานะ ไอเรื่องที่คาดคาดไว้แล้วก็เลื่อนเลื่อนออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออไอเงินเฟ้อนี่ดูเหมือนมันจะเข้าทางนี้นะ คนคิดว่าพีคไปแล้วพฤษภา แล้วตอนนี้เริ่มที่จะขาสั่นเริ่มที่จะปรับปรับค่อยๆปรับจูนวิวมันต้องสังเกตดีนะ คนทำอาชีพอย่างผมเนี่ย นะผมถึงต้องพูดทุกวันไง <laughs> ปรับปรับไปคุณจะไม่ค่อยรู้สึกหรอกเพราะว่าผมปรับได้ทุกวันน่ะ นะแต่อย่างเงี้ยเขาออกมาแต่ละเดือนเอ๊ะมันเหมือนมันมีการปรับนะ ว่าเอ๊ะเงินเฟ้อมันไม่ได้มันไม่ได้จบเร็วอย่างที่คนคิดไว้แต่ก็ตั้งตั้งธงไว้หน่อยอ่ะไม่ได้ไม่ได้กลับคอนะคะ เออบอกว่าสิ้นปีเดี๋ยวมันก็คลี่คลายเออเราลองดูแล้วกันว่าจะต้องเลื่อนอีกไหม นะ ก็ทีนี้พิมโก้นะเขาก็พูดถึงมุมมองต่อเฟดพิมโก้มั่นใจเฟดอดอดทนต่อภาวะชั่วคราวเพราะเฟดบอกเองบอกว่าอดทน เป็นแค่ transitory ชั่วคราวนะยังไม่ทิ้งนะไอ้คำเนี้ย transitory เอ่อแต่มันยืดยาวกว่าที่เคยคิดไว้เนี่ยเป็นภาวะชั่วชั่วคราวแต่แต่เดิมเนี่ยบอกแค่ภาวะชั่วคราวภาวะชั่วคราวเงินเฟ้อ แต่ตอนนี้เนี่ยภาวะชั่วคราวเสียงเบาลงหน่อย แต่มันยืดยาวกว่าที่เคยคิดไว้เนี่ยเฟดก็จะบอกอย่างนี้แต่เขายังคงอดทนอยู่ นะเฟดอดทนจึงปรับนโยบายการเงินเข้มงวดช้ากว่าที่อื่นๆดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ เฟดเนี่ยช้ากว่าที่อื่นๆมีอังกฤษเริ่มปรับเร็วแคนาดาเริ่มปรับแล้ว เอ่อออสเตรเลียอย่างเงี้ยเริ่มปรับแล้วแม้แต่ emerging market บางประเทศบราซิล รัสเซียเริ่มขึ้นดอกเบี้ยแล้วด้วยซ้ำ ดูเหมือนเฟดรอบนี้ก็ช้าจริง นะ อี ซี บี ก็ไม่ยอม อี ซี บี ตอนแรกดูเหมือนจะเร็วแต่ก็ปรับปรับจูน อี ซี บี นี่นี่ไม่ยอมเฟดเลยนะ ไม่ยอมเร็วกว่าไม่ยอมขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าก็จะมาปรับจูนปรับเป้าเงินเฟ้อ เดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวจะมี forward guidance ใหม่นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ดูเหมือนเฟดหรือว่าแถมๆไปด้วย อี ซี บี เฟดกับ อี ซี บี อ่ะดูเหมือนมันจะช้าแต่พิมโก้พูดถึงแค่เฟดนะว่าปรับนโยบายช้า ไอ้ปัจจัยนี้มันก็เลยส่งผลกดดันค่าเงินดอลลาร์เพราะว่าค่าเงินมันก็ มันเป็นตัวเปรียบมันเป็นเวลามองค่าเงินต้องมองแบบเปรียบเทียบ มองสกุลเดียวๆโดดๆไม่ได้ นะอย่างดูดอลลาร์อย่างเงี้ยบอกดอลลาร์จะแข็งค่าดอลลาร์จะอ่อนค่า คุณมองแต่เฟดเศรษฐกิจสหรัฐอย่างเดียวไม่ได้ บอกเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไม่ได้แปลว่ามันจะแข็งค่าแต่ถ้าประเทศอื่นมันขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่า ดอลลาร์ก็อ่อนค่าได้นะครับทั้งทางที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยถูกไหม เออเพราะฉะนั้นไอเออเวลามองค่าเงินมันก็ต้อง relative เพราะค่าเงินเนี่ยมันเทียบกันต้องเป็นต้องมีคู่เสมอ เราเคยชินกับ ดี เอ็กซ์ วาย Dollar Index ใช่ไหม ดี เอ็กซ์ วาย Dollar Index ความจริงเอาเอาเงินดอลลาร์ไปเทียบกับอีกหลายสกุลเลยเพราะฉะนั้นมันเปรียบเทียบเสมอเฟดขึ้นดอกเบี้ยไม่ได้แปลว่า ไม่ได้แปลว่ามันจะแข็งค่านะ เอออยู่ที่ว่าประเทศอื่นน่ะเขาขึ้นเร็วกว่าป่ะถ้าประเทศอื่นเร็วกว่าถึงแม้เฟดตั้งท่าขึ้นดอกเบี้ยกำลังตั้งท่าอยู่อะดอลลาร์ก็อ่อนค่าได้ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ เขาก็พิมโก้นี่เป็นสาย dollar bear นะถ้าอย่างนี้ดูแล้วชัดเจนพิมโก้เป็นสาย dollar bear เขาก็บอกว่าสนใจ สกุลเงินถ้าเป็น emerging market commodity producer นะพวกผู้ผลิตสินค้าโภคภัณฑ์ที่เขาคิดว่าน่าจะแข็งค่าได้อย่างเงี้ย นะแล้วเขาก็ชี้ว่าธุรกิจปลายน้ำอ่าเริ่มเข้าเขาของเรานะ downstream ปลายน้ำธุรกิจปลายน้ำก็หมายถึงว่าไปต้องไปรับวัตถุดิบมานะแล้วก็เอามาผลิต แล้วก็ไปถึงผู้บริโภคเนี่ยปลายน้ำ โดน กดดันอัตรากำไร หมายความว่าถ้าคุณขายโทรศัพท์อะ Apple เงี้ยปลายน้ำมาล่ะ เออก็ปลายน้ำสิ เพราะว่าขายไปถึง end user ถูกไหม คุณต้องไปซื้อชิปคุณต้องไปซื้อ วัสดุคุณต้องไปซื้ออะไรของซัพพลายเออร์นั่นแหละซึ่งมันเป็นผู้ผลิตขั้นกลางใช่ไหมกลางน้ำกลางน้ำนี่มันก็ต้องไปซื้อวัตถุดิบ อะไรแบบดิบๆอ่ะ จากไอ้พวกผู้ผลิตต้นน้ำใช่ไหม เขาบอกปลายน้ำเนี่ยโดนหนักเออมันก็สอดคล้องกับ fund manager หลายคนนะ เขาบอกว่าปลายน้ำโดนหนักมันก็ชัดเจนอ่ะ เพราะว่าตอนนี้มัน supply disruption โดนต้นทุนกดดันอัตรากำไรโอ้เป๊ะเลยมุมมองเรา profit margin margin squeeze สวนทางกลุ่มที่ได้เปรียบจากภาวะคอขวดฝั่งอุปทานซึ่งรวมถึงบรรดา ผู้ผลิตสินค้าโภคภัณฑ์นั่นเองนะตอนนี้เราก็ต้องมาทางนี้ถูกไหม เออ mining ธีมลงทุนครึ่งปีหลังเผชิญความไม่แน่นอนจากตัวแปรเงินเฟ้อเป็นสำคัญ เราเคยเขียนไว้แล้ว นะตั้งคำถามเองตอบเองนะพูดคนเดียว ว่าครึ่งปีหลัง อะไรเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญผมก็คิดไปคิดมาแล้วก็เขียนลงไปบอกว่าเงินเฟ้อนั่นแหละใช่ไหม แล้วก็แยกจากกันเงินเฟ้อในโลกการเงินกับเงินเฟ้อในโลกจริงมันคนละเรื่องนะดู survey อ่ะที่เมื่อวานเอามาเล่าให้ฟัง survey สองสองอย่างเนี่ยแยกกันชัดเจน Fund Manager Survey สามในสี่หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Fund Manager ในใน Bank of America Fund Manager Survey นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเงินเฟ้อแค่ชั่วคราวนี่คือ Fund Manager โลกการเงินไง แต่ว่าถ้าไปดู พี เอ็ม ไอ ไอ เอส เอ็ม ไปถามผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อไปถามเจ้าของธุรกิจ เขาบอกว่าเงินเฟ้อนี่มันไม่ชั่วคราว โอ้โหมันแยกจากกันเลยนะเห็นไหม เออเพราะฉะนั้นเราเราตระหนักถึงเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ไก่โหละ แล้วบอกว่า เออเขียนไว้ในคอลัมน์แล้วก็ให้ชื่อว่าหมดโปรโมชั่นไงครึ่งปีหลังมันจะเป็นอย่างนี้ คุณอย่าคิดว่ามันจะไป one way นะเอาตอนนี้เล่น tech เฮ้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 นะก็ outperform มาได้เดือนกว่าแล้วไง ตอนนี้ผมก็คิดว่า Take Profit ไหม เออหุ้น tech อ่ะ เอาเอาอ่านที่เขียนไว้ก่อน ธีมลงทุนครึ่งปีหลังเผชิญความไม่แน่นอนจากตัวแปรเงินเฟ้อเป็นสำคัญ ยิวพันธบัตรและความคาดหวังเงินเฟ้อร่วงลงมามากตั้งแต่กลางพฤษภาที่บอกว่าเลิกกลัวเงินเฟ้อจากวันนั้นยิวก็ร่วงลงความคาดหวังเงินเฟ้อก็ร่วงลง มาจะสองเดือนแล้ว จนดูเหมือนตอนนี้ยิวเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ต่ำเกินไปยิวพันธบัตรสิบปีสหรัฐเนี่ย ต่ำเกินไปเมื่อเทียบกับแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐ นักกลยุทธ์ KTAM คิดว่า ถ้าได้กำไรจากกลุ่มเทคหรือหุ้นเติบโตสูงมาแล้วก็เดือนสองเดือนแล้วอ่ะ เล่นช้าก็ได้มาเดือนนึง เล่นเร็วก็ได้มาเกือบสองเดือนละ ก็ควร take profit บ้างอย่างน้อยก็บางส่วน แล้วหันมาสะสมหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อตอนนี้ผมกลายเป็น inflationista แล้วนะ เออ ก่อนหน้านี้เป็น disinflationista ใช่ไหม ตอนนี้ผมกลับหัวละเปลี่ยนหมวกกลับมาเป็น inflationista นั่ง cheer up เงินเฟ้อบอกเนี่ยเงินเฟ้อมันจะมาแล้วตอนนี้ผมจะบอกว่าเงินเฟ้อมันจะมาแล้วนะครับ อ่าเลิกเลิกแฮชแท็กอันนั้นนะไอ้เลิกกลัวเงินเฟ้อเนี่ยใช้มาเดือนเดือนกว่าสองเดือน ตอนนี้บอกว่าเงินเฟ้อจะมาแล้ว นะ ก็สะสมหุ้นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากเงินเฟ้อเน้นๆอย่าง เค ที Mining ตามมุมมอง Mining Week ในกลยุทธ์รายสัปดาห์ของเรา และตามมุมมอง Mining ซิ่งทุกไมล์ ในหุ้นสมาร์ท KTAM Focus เมื่อวันอาทิตย์นะก็เอามาตัดแปะเพิ่มเพิ่มอะไรนิดหน่อย นะครับ มาก็วันนี้ก็ Mining ที่ว่ายังซื้อกันได้ของไม่ครบนะ นะครับก็จัดกันไป อืม นะมีอาจจะมีใครถามถามมาด้วยมีกองที่รักๆชอบชอบอาจจะเลิกเล่นไปแล้ว take profit ออกไป happy แล้ว อะไรอย่างนี้นะกลับมาเล่นใหม่ก็ได้เมื่อวานนี้คุยใน คุยในบจ. ก็มีต่อไปท่านหนึ่ง เค ที Finance ก็ได้นะ เนี่ยถ้าคิดว่า ถ้าคิดว่ายิวมันต่ำไป แล้วยิวมันจะขึ้นได้เอาก็ Finance ก็ดี เออเมื่อคืนนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะช่วงนี้ดูดี Finance อย่าไปเล่นในน้ำมัน ไอ้น้ำมันน้ำมันทำไมผมไม่เล่นเอ๊ะเล่น Mining ทำไมไม่เล่นน้ำมันไปด้วยล่ะพวกพัน ไอ้น้ำมันมันไม่ขาดแคลนจริง Spare Capacity กำลังผลิตส่วนเกินมันเยอะเป็นตลาดที่ตลาดตลาดเจ้าเกินไปอ่ะมี โอเปก เป็นคาเทล สุมหัวกันอย่างนี้นะแล้วก็เปิดก๊อกปิดก๊อกอะไรผมไม่อยากเล่นอ่ะไม่เอา เอานี่ดีกว่าโลหะดีกว่า มันมันไม่ manipulate มากเหมือนเหมือน โอเปก เนาะ ขาดแคลนจริงเพราะ demand นี่ ตั้งหลายสิบเท่าบางอย่างมันมันเพิ่ม production ไงมันก็ไม่ไหวหรอก ไอ้ อี วี มันจะใช้นะ ไอ้กังหันมันจะใช้แม่เหล็กถาวรอะไรอย่างเงี้ย คือดูแล้วโหสเกลการเพิ่มของ demand มัน production ไงมัน cap capture ไม่ทัน อืมแล้วตอนนี้เขาก็แข่งกัน secure supply กันใหญ่เลย จีนก็แบบไปปล่อยกู้ debt ทำ debt trap ใช่ไหมทำกับดักหนี้กับพวกประเทศแอฟริกันใช่ไหมพวกที่มีทรัพยากรเยอะๆเอาเงินหยวนไปนะนะแล้วก็เป็นหนี้ว่าแล้วก็ ที่จะได้ supply ไอ้พวกนี้เขามองการไกลนะ ไอ้ยุโรปก็เหมือนกันไปทำข้อตกลงการค้าอันนี้ไปแบบ soft ๆหน่อย ทำข้อตกลงการค้าไปทั่วเลยก็เพื่อที่จะ secure ผ่าน trade deal ก็อยากจะ secure ทรัพยากรธรรมชาติโลหะอะไรทั้งนั้นน่ะ ทั้งนั้นทั้งสิ้นเลย อเมริกาก็มีวิธีของตัวเองถูกไหม เออเพราะฉะนั้นก็เราเห็นทรงละเพราะฉะนั้นเราก็ secure port ของเราบ้าง เอาทรัพยากรพวกนี้ใส่เข้าไป นะมันมีหลายวิธีในการใส่อ่ะ ไอ้ เค ที Mining คุณก็ไม่ต้องไปยุ่งกับไอ้พวก future ถูกไหม คุณไม่ได้ไปลงพวกพันตรงๆคุณไปลงเหมือง ใครที่อยู่กันมาก็คงจะรู้แหละปีที่แล้วผมเล่นทองนะอย่างปีนี้บอกทองขาลงไม่เล่นทองขาลงไม่เล่นเนี่ยทราบไหมครับถ้าใครเพิ่งเคยฟังปีที่แล้วคุณย้อนหลังไปดูคลิปมันอีกเป็นอีกเรื่องนะ ผมเป็นคนที่ชอบทอง <laughs> ตอนนั้นชอบทองหรือว่า <laughs> ชอบตรงแบบพันสามอะไรเงี้ย ก็เอ่อไม่ได้เล่นทองตรงต้องการอัตราทดในแง่ operating leverage เราก็ใช้หุ้นเหมืองทอง เค ที Precious ไง แต่รอบนี้มัน story มันแตกต่างกันผมก็ ชอบสินค้าโภคภัณฑ์โลหะ ก็ไม่ได้ไปซื้อตรงๆเราก็ไม่มีของด้วย ถึงมีของก็ไม่เอาอ่ะ ผมชอบหุ้นมากกว่า ใช้หุ้นมันสบายใจดีนะ สมมุติว่าราคามัน stable แต่ volume growth มันมี เออกำไรมันก็โตได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเล่น future นี่คุณต้องเล่นราคาอย่างเดียว ถูกไหม volume ไม่ไม่เกี่ยวกับคุณ นะเพราะฉะนั้นก็ เค ที Mining นะแล้วก็แถมไปด้วยยังไม่ได้เกี่ยวลงไปแถม เค ที Finance ใครอยากซัดซัดเลย อ่าก็เล่นเร็วเล่นเร็ว อ่าคิดแล้วทำคิดแล้วทำนะ เค ที Finance เล่นได้อ่ะ ชัดไหม ครับ ใครมีคำถามก็ยกมือได้เลยนะครับ ส่วนหุ้นจีนนะขวัญใจมหาชนนะผมพูดไปเรื่อยยกมือได้เลยครับ หุ้นจีนก็ อืมเห็นไหม ของง่ายมันอยู่ที่ A share จริงด้วย มันก็มาเรื่อยเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็อย่าลืมนะลูกรักลูกรักนะลูกรักพูดทุกวันถึงเรื่องไม่เกี่ยวผมก็ต้องหาจังหวะพูดคืออะไร เค ที China Bond นะมันก็กระดึบกระดึบขึ้นมาแล้วนะ ผมบอกว่าตลาดเริ่มดีแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มวิ่งอ่านี้พิมโก้เขาบอกเอง บอกว่าเขาเป็น dollar bear อันนี้ไม่มีปัญหาละ แล้วเงินบาทก็ช่วยเราทำ hedging ไว้ครึ่งเดียวถูกไหมส่วนที่ไม่ hedge มันก็ให้กำไร ตอนนี้ก็เรียกว่า happy สดใส เค ที China ก็ดูแล้ว outperform เทียบกับเพื่อนๆแย่นิดนึง <laughs> คุณจิตราเชิญครับคุณจิตรา เชิญเลยครับ
อาจารย์คะขอมุมมองของ เค ที Asia Growth หน่อยอะ
อืม Asia Growth เนี่ย ตอนนี้จะเป็นลักษณะของผมคุยกับผู้ที่ผู้ที่ใช้เอาสองกองคู่กันนะ Asia Growth กับ Climate เป็นแกนพอร์ตตามตามคอนเซปต์ของ Dual Core Portfolio ไปอ่านย้อนหลังได้ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะเช็คเวลาเช็ควิธีการเวลาเราลงทุนเราไม่ได้ว่าซื้อลืมนะ
ค่ะ
เราก็ดูคุณภาพของการบริหารดู commentary คุยกับ Fund Manager ไปรอบๆตามรอบเอ่อสองกองนี้ไม่มีปัญหาเลยเลยนะฮะทำตามนโยบายนะคุณภาพการบริหารเราไม่ติดใจอะไรไม่ไม่สงสัยอะไร เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้เป็น dual core ใช้เป็นแกนพอร์ต ก็ถือไปเลยนะครับเพียงว่าตอนนี้ในพอร์ตที่มันไม่มีแกน อย่าง Belief Allocation ผมไม่ได้มีไว้นะถ้าเกิดว่าเอาแบบหุ้นสไตล์แบบเอเชียจีนอะไรทำนองนี้จีน all China ผมเลือกด้วยกลยุทธ์เลยนะ ด้วย tactic เลยผมเลือก เค ที China เพราะมันยืดหยุ่นเห็นไหม
ค่ะ
อันก็คือก็คือเขาผู้จัดการกองทุนของ เค ที China เขา aware มาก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 ๆ เรื่องของ Big Tech จีน ก่อนที่มันจะลงเละนะ เห็นไหมคือคือผมต้องการคนแบบนี้ในในพอร์ตนะตอนนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดคุณลงทุนเป็นแกน คุณเช็คแค่คุณภาพการบริหารการทำตามนโยบายอะไรแค่นี้ ซึ่งมันไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับทั้ง เค ที Asia Growth แล้วก็ เค ที Climate นะเพราะว่าเราถือวางยาวอยู่แล้วนะครับวัตถุประสงค์ต่างกันนะการปรับ tactic ผมต้องไม่มีข้อจำกัด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกองที่มันดีอยู่หรืออะไรผมสามารถขายได้ใช่ไหม ซี แอล เอ็ม วี ที เห็นปะเวียดนามก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนหรอกภาพระยะยาวเห็นไหมทำไมต้องเอาออกไป ผมต้องการความพร้อมพร้อมไหมให้เจอ Delta variant พร้อมไหมให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยระหว่าง ซี แอล เอ็ม วี ที กับ Healthcare ผมเลือกอะไรผมก็เลือก Healthcare เอออย่างเนี้ยทั้งทั้งที่เวียดนามเอามันจะรายได้ประชากรไม่เพิ่มเหรอก็ยังเพิ่มเออเป็นไงมันจะขึ้นมาเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market อ่ะมันก็ยังมีอยู่ story ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลย แล้วผมสามารถเอาออกไปได้นะนี่คือความชัดเจนของ Belief Allocation และก็ย้ำอีกครั้งว่า leak แล้ว Belief Allocation เดี๋ยวจะไม่ทันการ ก็ใส่มันเข้าไป ผมให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับ เค ที Mining แล้วก็ไปเบียดเบียดเอา แต่สามกองก็เฉือนๆมาอย่างละห้านะคือไม่ได้ว่าจะไม่ได้เปลี่ยนมุมมองอะไร แต่ว่าต้องหาที่ให้มันลงจริง ก็ต้องเฉือนๆเอานะอ่าเมื่อกี้คำถามคือเกี่ยวกับ Asia Growth ใช่ไหมก็ตกลงใครใช้เป็น core นิ่งไว้ครับนะกองเนี้ยคือมันดีอยู่แล้ว แล้วหุ้นเอเชียมันไม่ได้จบกันตรงนี้หรอก ถึงเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอะไรเลยนะ มันก็ไม่จบกันตรงนี้หรอกมันเป็น quality and growth แต่ช่วงนี้อาจจะเผชิญแรงเสียดทานนิดหน่อย แต่ถ้าคุณถือ core คุณอย่าไปเสียวินัยนะครับนะมันมันเล่นคนละอย่างกันนะครับ
ค่ะอาจารย์นี่เนี่ยก็ให้ถือ Asia Growth ยาวไป ส่วน ซี แอล เอ็ม วี ที นี้ถ้าเรา take กำไรออกมาแล้วเนี่ยกำไรที่ที่ได้เนี่ย
ครับ
ควรจะกลับเข้าไปที่ ซี แอล เอ็ม วี ที ใหม่ หรืออาจารย์จะให้เข้าไปที่ใหม่
เงินซิ่ง เงินซิ่งก็ mining ซิ่งทุกใหม่อันนี้ <laughs> ในแต่ละช่วงเวลาไง คืออะไรที่มันวิ่งวิ่งมา มันไม่ได้ว่า มันจะเหมาะกับสถานสภาวะถนนแบบปัจจุบันเสมอไปถูกไหม
ค่ะ
เออ ก็อันนี้ผมคิดนะ อาจจะถูกหรือผิด แต่ว่าเราต้องชัดเจนว่าคิดอย่างนี้ต้องทำตามที่คิด ผมคิดว่าสภาพถนนปัจจุบัน upstream ดีกว่าอย่างวันนี้ผมใช้ ไอ้เอ่อ Fund Today ความจริงมีชื่อนะทุกวันทุกวันเนี่ยไปดูในเพจได้ ก็ชื่อว่า Go Upstream นะก็คือไปที่ต้นน้ำไอ้เนี่ยเป็นความรู้ที่ความจริงก็เรียนมาแล้วนะ แต่ว่าไอ้คนที่ทำให้ผมตระหนักก็คือพวก Fund Manager พวกนี้แหละ ในนั้นก็คือ Allianz China A อ่าทีมที่ดูแล เค ที A Share เขาพูดเรื่องนี้มาตั้งนานละ เรื่อง upstream downstream เออมันก็มันก็กระตุ้นเตือนให้เรานึก เออแล้วก็มีลูซี่หลิวเนี่ยเป็นคนที่ ไอ้จริงจังกับเรื่องนี้มาก upstream downstream อ่ะเขาปรับพอร์ตด้วยด้วยมุมมองแบบนี้แบบเป็นปัจจัยสำคัญด้วย นั่นก็ทำให้เขาแบบ ตอนนี้ถึงมันกระย่องกระแย่งไอ้ตลาดนี้เขา outperform เอาเอาพูดตรงนะ เพราะเขาสนใจประเด็นนี้ แต่ตัวเลือกในตลาดจีนเนี่ยคุณจะไป upstream แบบไปเหมืองไปอะไรมันก็ มันก็มีน้อยถูกไหมแต่เขาก็ทำดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาผมฟังอย่างนี้แล้วผมทำไงเอาผมไปดูกองบ้านผมมันมีอะไรบ้างเอาเฮ้ยมี เค ที Mining อ่าจบไหมเพราะฉะนั้นผมมาเต็มๆกับ เค ที Mining แต่ทีนี้ ทำไมต้องมีอย่างอื่นเอาไม่เอาไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็มัน คุณแน่ใจจริงเหรอ <laughs> นี่ผมคิดว่าถูกมันก็เหมือนทุกอย่างถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เล่นหลายอย่างเลย เออก็ เค ที Mining นี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสาวผมมันยังไม่พอเลยเห็นไหมมันต้องสิบห้าเพื่อสื่อสารว่าผมเอาจริงนะครับ ผมไม่ได้เอามาใส่แค่ว่าเออเพื่อกระจายความเสี่ยง
อืม
ถ้าใครรู้จักกันดีก็จะรู้ว่าผมไม่ทำอย่างนั้นหรอก ถ้าแค่กระจายความเสี่ยงผมไม่เอา เพราะทุกอย่างมันช่วยกระจายความเสี่ยงหมดอะ นะก็อันนี้ผมเอาจริงนะ เค ที Mining เออ
อันอีกอันหนึ่งอะค่ะแล้ว เค ที Japan นี่จากวันที่มันลงไปเยอะๆเนี่ยตอนนี้
ดีไหม
ดีดขึ้นมาแล้วอาจารย์
เฮ้ยสองวันนี้ happy ไหมเออ อันนี้ที่บางคนมาค่อนคอร์ดผมบอกว่าเป็นอะไรเข้ากล่องรถไฟอะไรเนี่ย
แล้ว
ว่าเอ้ผมเอามาแอบใส่ไว้ <laughs> แล้วถึงเวลาก็ไม่ค่อยสนใจครับคือหุ้น small cap อะเป็นที่พึ่ง
ค่ะ
<laughs> ถ้าคุณจะคิดว่าผมทำอย่างนั้นก็ ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะไอ้หุ้น small cap เนี่ย เอ่อถ้ามันอยู่ใน ตลาดที่มันมี pool ของหุ้นมากพออ่ะเราโอเคกับ fund manager เราคุ้นเคยเขาว่าอ่ะสไตล์อย่างเงี้ยเขาอยากหุ้นได้หุ้นสไตล์อย่างนี้แล้วเราเห็นว่าหุ้นสไตล์นี้มันยังมีมากพออ่ะอย่างที่สองก็คือเออมันยังไม่มี demand มาก คือไม่ได้เป็น mania ไม่ได้ว่าคนกำลังไล่กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
ถึงเวลาไม่มีอะไรเล่นนะหรือว่าอยากจะหาที่พึ่งนะคุณก็จับมันใส่เข้ามาในพอร์ตเดี๋ยวคุณก็ต้องพูดมันออกไปว่าเฮ้ยเอาวันนี้เถอะอะไรอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวมันจะดีเองเวลาที่คุณไม่ซื้อมันไม่แพงไม่แพงนัก ตอนนี้ไม่แพงเลย แล้วก็ fund manager ก็รู้จัก รู้ว่าเขาสไตล์อะไรแล้วก็ pool ของหุ้น universe ของมันเนี่ยก็ยังมีตัวเลือกเยอะเพราะฉะนั้นมันเข้าเข้าเข้า gap แบบนี้ผมก็ ในจังหวะนั้นนึกออกไหมไว week นั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะ ผมก็ใช้มันเป็นที่พึ่งอ่า <laughs> ใครอยากเล่นเล่นใครไม่เล่นไม่เป็นไรเงี้ยมีลีฟก็ไม่ได้ใส่ <laughs> ก็ประมาณเนี้ยแต่ก็ happy ใช่ไหม
ค่ะ
เออ ก็อยู่ได้อยู่ได้ครับ เอออยู่ได้
ได้ค่ะ
แต่เกมเกมที่เกมที่ผมแบบถ้าถ้าซื้อ เค ที Japan เนี่ยผมแปลว่าผมไม่ค่อยอยากทำงานเท่าไหร่คือซื้อหุ้น small cap เนี่ยมันไม่ได้มานั่งวิเคราะห์ global macro มากมันพึ่ง fund manager แต่ผมดูราคาดูอะไรให้ว่าแบบเอ๊ะบรรยากาศประมาณนี้น่าซื้อเนี่ยแค่นี้เองงานของ
อืม
ถ้าหุ้น small cap นะ ถ้าเกิดแบบผมเต็มพอร์ตเลยเนี่ยหุ้น
ค่ะ
small cap แปลว่าผมไม่ค่อยทำงานอ่ะ <laughs> ผมใส่ mining นี่แปลว่าผมทำงานหนัก
ไม่ได้
work hard นะเพราะว่าตะกร้าเล่น
<chuckles>
mining นี่ต้อง work hard
ค่ะ
อืม
ค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะค่ะ
โอ้ยนี่นี่แบร์ไตแก้ผ้าให้ดูนะว่าถ้าเอา small cap เข้ามานี่แปลว่ากำลังพักร้อนอยู่
<chuckles>
<laughs> เออ แต่ไม่ใช่เสมอไปนะผมย้ำเรื่องราคานะ small cap ถ้าเป็น mania นี่คุณระวังนะ เออถึงเวลามันหายมันก็พบยาเคยเห็นหุ้นไทยใช่ไหม small cap สองพันสิบแปดเป็นไง ถึงเวลาที่เป็นเป็น mania อย่างอย่างตอนเนี้ยหุ้นไทย small cap เห็นมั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 นขึ้นแรงใช่ไหม year to date นี่เหมือนไม่ใช่หุ้นไทยเลยใช่ไหมขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย
ใช่
เออแล้วเป็นไงลองเดาดูว่าเอ๊ะแล้วคนเนี่ยสมมติคนจะเล่นหุ้นไทยเขาจะไปไหนเขาจะไป small cap ถูกป่ะ ตอนนี้ยังไม่ใช่นะยังไม่เป็น
ใช่
mania แต่ถ้าเกิดว่ามันแบบ คนไทยกลับมาเล่นหุ้น small cap สักพักหนึ่ง มันก็จะได้สักพักหนึ่งแล้วถึงเวลาแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเสียหายก็คล้ายๆเวียดนาม มันก็ต้องลงมาเอง อ่าตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่หรอกแต่ว่าลองจับ sense ดูอะ mania ไหม mania ไหม ถ้าเป็น mania เป็น mania คือความคลั่งไคล้อะถ้าเริ่มคลั่งไคล้นะมันไม่ใช่การลงทุนที่ดีหรอกถ้าคนส่วนใหญ่คลั่งไคล้นะ อ่าอันนี้เป็นเป็นอะไรง่ายๆที่ที่ลองตรวจสอบได้
ไม่ ไอเคสมาเนี่ยนี้ก็เหมือนบิตคอยถูกไหมคะตอนนี้มันก็
เหมือนบิตคอยมันก็เหมือนอาร์คใช่ไหมคุณจำความรู้สึกตอนนั้นสิครับจำความรู้สึกอ่ะอย่างไปเปิดพอร์ตดูว่าติดอะไรอยู่บ้างอ่ะ
ค่ะ
ลองย้อนกลับไป จำความรู้สึกเหมือนกับรักแรกพบอ่ะจำความรู้สึกตอนที่คุณเจอกับแฟนใหม่ๆคือก็จำลองลึกย้อนไปทำความจำทำความรู้สึกตอนที่คุณซื้อมันได้ไหมไอ้อะไรที่คุณติดสูงๆอ่ะ คุณรู้สึกดีกับมันมากนะเหมือนกับรักแรกพบเลย
ค่ะ
นั่นแหละ ไลลี่ว่าจะติดเวลาซื้อด้วยอารมณ์แบบนั้นนะ <laughs> เออนะ
ตั้งแต่มาฟังอาจารย์เลยไม่อยากจะมีรักแรกพบแบบนั้นแล้วค่ะ <chuckles>
การลงทุนนี่บางคนอาจารย์บางคนเขาบอกว่ามันน่าเบื่อนะ เออถ้าอะไรที่เหนื่อยแล้วสนุกนี่ส่วนใหญ่เสียตังค์
<chuckles>
อืม
<chuckles>
เอ่ออะไรที่เหนื่อยแล้วน่าเบื่อเนี่ยทำงานไง
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้บอกว่าเบื่อนะมาจัดรายการเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เบื่อหรอก
<chuckles>
แต่ว่าอาจารย์เขาบอกมาเอ่อเอ่อผมจำได้ดรนิเวศเออให้เครดิตแกหน่อย เออผมก็ว่าเอ้ยก็จริงนะเหนื่อยน่าเบื่อเนี่ยได้ตังค์
ค่ะ
<laughs> ทำงานเหมือนทำงาน นั่นแหละการลงทุนอะไรที่มันเป็นแบบอะไรแบบนั้นก็จบท้ายด้วยอย่างนี้เดี๋ยวผมต้องมีวันนี้วันอังคารนะเดี๋ยวมีอีก session หนึ่งก็
โอเคค่ะ
จบท้ายด้วยอะไรที่เหนื่อยแล้วน่าเบื่อเหนื่อยๆหน่อยตอนตอน ไอ พี โอ มาใช่ไหมลงไปเก้าบาทนิดนึงตอนนี้ไม่ไม่ลงไปแล้ว เหนื่อยน่าเบื่อก็จะได้ตังค์คืออะไรครับ
โอเค
เค ที China Bond
ค่ะ
<laughs> อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ต้องจบด้วยกองนี้เสมอนะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณจิตราแล้วก็เดี๋ยววันนี้ อาจจะได้สักคำถามหนึ่งนะถ้าใครจะมีนะครับผมก็จะ finale ไปด้วยถ้าใครยกมือผมจะกดให้นะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน Fund Today by KTAM ทุกวันทำการ แปดโมงสี่สิบห้า นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ